สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเรากำลังจะเดินทางไปกันที่
ไร่ลุงพล
ไปที่ หาดเฮ้ย ไม่ได้ หาดหาดจอมพลอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี ตอนนี้อากาศร้อนมากเลยไปเถอะ หิว ไป
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับจุดหมายปลายทางของเราคือหาดจอมพลจังหวัดเพชรบุรี วันนี้เราจะเดินทางกันด้วยเจ้า Cb500x น้องดำขำมิน จากจุดสตาร์ทถึงจุดหมายระยะทางประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสี่กิโลนะครับใช้เวลาเดินทางประมาณสองชั่วโมงนิดๆนะครับ แต่วันที่เราเดินทางเนี่ยพอดีมันเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์พอดีครับรถค่อนข้างเยอะเส้นพระรามสองนี่คือรถเยอะมากนะครับกว่าจะหลุดออกมาจากเส้นพระรามสองได้คือ ปาไปเกือบชั่วโมงครึ่งนะครับนี่ขนาดเป็นรถมอไซค์นะครับ ถ้าเป็นรถยนต์นี่คือ แงกนะฮะอยู่นานเลยครับแล้วก็มาเลี้ยวซ้ายนะครับตรงวังมะนาวนะครับแล้วก็ขับตรงมาตามถนนเพชรเกษมมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มาเลี้ยวซ้ายอีกทีนะครับตรงถนน บ้านไร่กล้วยนะครับ จากถนนเพชรเกษมเข้าไปถึงหาดจอมพลนะครับประมาณสิบแปดกิโลนะใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีนะครับ ก่อนถึงหาดจอมพลนะจะเป็นหาดเจ้าหลาวก่อนนะครับ ตรงหน้าหาดเจ้าหลาวนะครับเราเลี้ยวขวาเข้าไปนะครับ แล้วก็ตรงไปอีกนิดนึงก็จะถึง มีป้อมปราการใหญ่ๆนะครับเป็นหาดจอมพลเข้าไปด้านในแล้วก็ไปลง ทะเบียนกันให้เรียบร้อยนะครับ พอเราลงทะเบียนด้านหน้าเสร็จแล้วนะครับเราก็ขับ ตรงไปอีกนิดนึงนะครับทางซ้ายมือนะฮะจะเป็น อาคารใหญ่ๆนะครับอาคารตึกจอมพลนะครับตรงนี้ ไว้ลงทะเบียนนะครับสำหรับ ผู้ที่จะเข้ามาพักที่นี่นะที่นี่มีทั้งเป็นบ้านพักแล้วก็เป็นห้องพักแล้วก็เป็นจุดกางเต็นท์นะครับรู้สึกว่าห้องพักนี่ ถ้าเป็นทบเนี่ย จะอยู่ที่ห้องละห้าร้อยนะครับแต่ต้อง แสดงบัตรนะครับแต่ถ้าเป็นทรน่าจะอยู่ที่ ทรนี่คือทหารเรือนะมะถ้าเดาไม่ผิดนะน่าจะอยู่ที่เก้าร้อย เท่าที่จำได้ส่วนข้าราชการทั่วไปจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็ประชาชนทั่วไปห้องน่าจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับแต่ต้องแสดงบัตรตัวจริงเท่านั้นนะครับ เสร็จแล้วเสร็จจากลงทะเบียนแล้ว เราก็จะ วนไปอีก ฝั่งหนึ่งนะครับเป็นฝั่งที่เราจะไปกางเต็นท์กัน ไป ไปละเด้อ ด้านหน้าของเราเป็นจุดกางเต็นท์นะครับ ที่นี่จะแบ่งเป็นโซนๆนะครับ แบ่งเป็นล็อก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 เราจะไม่ได้กางติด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 กันทุกเต็นท์นะครับ เจ้าหน้าที่เขาจะให้เรากางหนึ่งเว้นหนึ่งกางหนึ่งเว้นหนึ่งนะฮะทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับ
ถึงแล้ว หาดจอมพล อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ สงบมาก แล้วก็ลมเย็นกำลังดีเลยนะคะ ค่าบริการค่ากางเต็นท์หัวละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต้องจองก่อนนะ เพราะว่ามันไม่ได้แบบ พื้นที่ค่อนข้างจำกัด ต้องจองก่อนเดี๋ยวมันจะเต็ม เพราะว่าตอนที่เรามานี่ก็เหลือที่สุดท้ายพอดีเลย เราไม่ได้จอง หัวละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วก็มีค่าไฟ มีจุดเสียบปลั๊กไฟด้วยค่าบริการค่าไฟเต็นท์ละห้าสิบบาท
เยอะมาก
ก็เท่ากับถ้าเรามาสองคนก็สามร้อยกับค่าไฟอีกห้าสิบ ถ้าเขาเต้นถามว่าอะไรนะ ถ้าเราไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ไฟ อืม
ถ้าเราไม่ได้ใช้ไฟเขาคิดไหม เขาก็คิดเหมือนกันนะใช่ไหม
อืม
เขาบอกว่าอะไรอ่ะ
บอกว่าคิดมันเหมือนเขาคิดไว้แล้วอะไรเงี้ย
อ่า เออ นั่นแหละ แต่ก็จ่ายไปแค่ห้าสิบบาทเอง ก็พกไฟมา พกปลั๊กไฟมาด้วยนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำ มีร้านค้าสวัสดิการ มีร้านอาหารให้ซื้อกินได้
ไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลย
ใช่ เย็นทับก็ไม่ต้องกางเนี่ย อยู่ในร่ม เย็นมากเลย เอาเปลมากางได้เลย
เอโมฟู
มาผูก <laughs> อ่ะกินกันเถอะ อันนี้ไม้ละเท่าไหร่
สิบบาท
น้ำจิ้มอร่อยจัง
มีใครอยู่ไหมครับ อ้าว
<laughs> ยินดีต้อนรับสู่บ้านเรา
ออกมาจากหาดจอมพลนะครับ ขับรถออกมาทางด้านขวาอีกนิดหน่อยนะครับ ก็จะเจอร้านชาไข่มุกบรรยากาศดีมากนะครับ เป็นร้านชาไข่มุกชื่อว่าร้านฮอปชานะครับ ชาที่นี่ราคา ยี่สิบบาทนะครับ บรรยากาศดีมาก <laughs> ไว้มาแวะกันดูนะครับ ด้านหลังชาไข่มุกเนี่ยก็จะเป็นหาดทรายขาวๆนะครับ น้ำใสๆนะครับ เหมาะสำหรับมาถ่ายรูปนะ มานั่งชิลนะครับ โอ้โห หรือจะมาแบบเป็น one day trip ก็มาได้นะครับ ตรงนี้หาดบริเวณหาดตรงนี้นะครับ สามารถมาปิกนิกได้นะครับ มีบริการเตียงให้นั่งนะ น่าจะเป็นเตียงละหนึ่งร้อยนะครับ บริการผ้าใบนะครับ บริการเสื่อนะครับ อาหารสามารถสั่งจากตรงนี้ได้ ทั้งแถบบริเวณหาดตรงนี้นะครับ จะมีร้านอาหารเรียงอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ
ถึงเย็นแล้ว ขณะนี้เวลาห้าโมงครึ่งตอนเย็นแล้ว เลยเวลาพระอาทิตย์ตกดินแล้วป่ะ เราออกไปซื้อข้าวกินมา แล้วเราก็นั่งกินเสร็จแล้ว ก็ถามเจ้าหน้าที่เขาว่าเอาเก้าอี้กับโต๊ะมานั่งเนี่ย ยกมานั่งตรงใกล้ๆริมชายหาดได้ไหม เขาก็บอกว่ายกมาได้ เราก็เลยเอามานั่งตรงนี้ แล้วก็ก็บรรยากาศดีก็ยังอยู่ ยังถือว่าสงบอยู่นะคะ แบบ คน คนก็มี คน คนมากกว่าตอนกลางวันนิดนึงแหละเนาะ
อืมคนเริ่มออกมาเล่นน้ำ
ออกมาเล่นน้ำใช่ เพราะมันไม่ร้อน ลมก็ยังมีลมพัดเย็นๆอยู่นะ
ดูระบบนิเวศที่นี่นะครับ ดูปูเสฉวน ตัวใหญ่มาก ดูดิ ดิ ปกติแล้วถ้าเราไป ไปที่อื่นน่าจะเจอจะเจอบ่อยนะ แต่ว่าเราเจอแบบตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย ดูดิ อ่า ยังใหญ่อ่ะ โห เดี๋ยวเราจะปล่อยมันนะครับ แต่ว่าจับไปดูกัน <laughs> เดี๋ยวจะปล่อยแล้ว ตัวใหญ่มาก นี่ ตอนนี้เริ่มเย็นแล้วฮะ หกโมงแล้ว แต่ว่ายังไม่มืด คนเริ่มน้อยลงน้อยลงนะ เยอะนี่เจออีกแล้ว อันนี้อีกตัวหนึ่งนะ โอ้โห ดูดิ น่า โอ้ หลายตัวเลยครับตรงนี้ ปล่อยไป เจออีกแล้ว ไอ้ตัวนี้ เออ อันนี้อีกตัวหนึ่ง เออ เยอะเนี่ย นี่ไง ตัวนี้ตัวใหญ่เลย
โอ้ ปูเฉฉวนเยอะมาก ปูเฉฉวนเยอะมาก เนี่ย เนี่ย เต็มเลยอะ เดินไปทางไหนก็เจอ ใช่ไหม ดิโอ้ใช่ โอ้นี่ตัวอย่างใหญ่ นี่ นี่อะไรวะเนี่ยอะไร เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยเห็นไหมไปทางไหนก็เจอ แสดงว่าที่นี่ระบบนิเวศดีมาก งมเล่นๆ เออ งมปุ๊บเจอปั๊บเลย แต่ตรงนี้ก็เปลือกหอยเยอะ ข้างบนตรงขอบหาดตรงแถบๆที่นั่งนั่งอยู่อะเปลือกหอยเต็มเลย ไปหาอะไรกินดีกว่า
จะเป็นคนที่คอยไปไม่เธอทำอะไรมันก็ซ้อมก็ซ้อม
เดี๋ยวนึง
หาหน้าเข้าหาแสงกัน <laughs> หรือเราต้องถือตะเกียง
โอเคเออ
<laughs> แท้แด นี่ก็คือมื้อเย็นของเราในที่สุดเราก็ได้สั่งได้ใช้บริการ อาหารจากร้านค้าเนี่ยตรงนี้นะคะ ก็เมนูที่เราสั่งมาก็ราคาก็ ก็สมเหตุสมผลอยู่นะใช่
ร้อยสองร้อยเออ
ก็เดี๋ยวมีข้าวผัดสั่งสั่งง่ายๆนะวันนี้ไม่ได้อะไรมาก มีข้าวผัด อะไรเนี่ยกะเพรานะไปที่ไหนก็กินกะเพราแล้วก็ปลาหมึกดูนี่หมึกไข่ใช่ไหมย่าง ก็ทั้งหมดนี้ก็ประมาณสามร้อยประมาณก็โอเคอยู่ เดี๋ยว เราขอตัวรับประทานอาหารมื้อเย็นนะคะ แล้วก็ ปิดคลิปไปเลยเนาะ <laughs> เราขอตัวรับประทานอาหารมื้อเย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็จะเดินทางกลับกันแล้ว จบแล้วไปละเด้อ
<laughs>
<laughs>